สวัสดีจ้า มาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายกิตสินึ่งปลาสู่กินเด้อค่ะเด้อ นึ่งปลาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งปลาทับทิมเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเอาใบมะกรูดพี่น้องค่ะ รองเด้อค่ะเด้อ รองไอ้ถาดหนึ่งนี่นะคะพี่น้องค่ะเนาะ ซึ่งหนึ่งค่ะ เอาใบมะกรูดรองใต้ก่อนเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เอาใบมะกรูดใส่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เอาใบมะกรูดพี่น้องค่ะ ยัดท้องปลาด้วยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง เอาใบมะกรูดยัดท้องปลาพร้อมเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นพี่น้องค่ะ ก็เอาผักอีตู่พี่น้องค่ะเนาะ <coughs> ใบแมงลักพี่น้องค่ะ ลวกผักอีตู่เนาะ นี่ใบแมงลักค่ะ เฮาก็รองใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้มันหอมค่ะ ให้มันหอมเนาะ เอาผักอีตู่รองซึ่งหนึ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ จั่งสิใส่ตัวปลา มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กินข้าวกับนึ่งปลาค่ะ นี่ เฮาก็ผักอีตู่ฮองใต้ก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ รองประมาณนี้เลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่เฮาก็เอาปลาใส่จ้ะ ปลาใส่เนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องค่ะ เอาปลาใส่เลยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็นึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตะไคร้พี่น้องค่ะเนาะ นี่ตะไคร้พี่น้องค่ะ ทุบตะไคร้ก็ใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ เอาตะไคร้วางลงเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สำหรับถาดปลาเนาะค่ะเนาะ ถาดปลาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ บัดนี้เฮาสิมาจัดถาดผักเนาะค่ะเนาะ ซึ่งสำหรับนึ่งผักเด้อค่ะเด้อ เฮาอยากกินผักหยังเฮาก็ใส่ผักนั่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้ยอดหอมอ่อนเนาะค่ะเนาะ ดอกหอมอ่อนพี่น้องค่ะเนาะ เฮาก็ม้วนใส่ลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ ใส่เป็นม้วนเลยค่ะ ใส่เป็นม้วนเลยค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ นี่อยากกินแบบใดก็ใส่แบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้สำหรับว่าผักค่ะพี่น้อง แล้วพวกเจ้าอยากกินแนวใดพวกเจ้าก็ใส่แนวนั้นเด้อค่ะเด้อ ผักเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ชีนาโค ผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะ อยากกินอันใดก็ใส่อันนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับผักค่ะ สำหรับผัก ประมาณนี้นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็ดจ้า เห็ด อันนี้เห็ดนางฟ้าเด้อค่ะเด้อ นึ่งกินกับปลากะแซ่บเนาะค่ะเนาะ เห็ดนางฟ้าค่ะ อันนี้ถุงเห็ดนางฟ้าเด้อค่ะเด้อ บ่ฮู้ว่าเขาล้างบ่พี่น้องค่ะ แต่ยายกิตล้างเด้อค่ะเด้อ เห็ดนางฟ้าค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ล้างน้ำก่อนค่ะ นี่นะ ประมาณนี้แหละค่ะเนาะพี่น้อง เห็ดนางฟ้าค่ะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าใส่สองถุงเด้อค่ะเด้อ แม่นบ่ค่ะ แม่นเห็ดนางฟ้าบ่ หรือว่าเห็ดนางรมพี่น้องค่ะ ยายกิตก็บ่รู้เด้อพี่น้องค่ะ เห็ดแบบนี้นะ ที่เพิ่นขายนะคะพี่น้องค่ะ ในถุงน่ะ ในตลาดน่ะ ยายกิตไม่รู้ก็เลยจะล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะเนาะ ล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ อันนี้เห็ดเพิ่นคงจะปลูกเอาเองนะคะพี่น้องค่ะ คงบ่แม่นเห็ดในป่าดอกเนาะ ล้างน้ำเดียวก็พอพี่น้องค่ะ นี่ สำหรับเห็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิบอกว่าซาวเกลือนำพี่น้องค่ะเนาะ ยายเกดก็สิโรยๆๆเกลือข้างบนก็พอละค่ะพี่น้อง นี่ นี่สำหรับถาดเห็ดเนาะค่ะเนาะ ไอ้ถาดผักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใบแมงลักที่มันเหลือพี่น้องค่ะ ก็ใส่ข้างๆปลาพี่เด้อค่ะเด้อ พี่ละค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ ใส่ไอ้ ซึ่งนึ่งปลาเลยค่ะพี่น้องเนาะ ปลุกไว้นี่เลยค่ะ บัดนี้พี่น้องค่ะ ไปนึ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเปิดเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งปลาสุกไปเนาะค่ะเนาะ อ๋อ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งปลาใส่ผักอีตู่เด้อค่ะเด้อ ใส่ใบแมงลักพี่น้องค่ะ แล้วก็รองตัวปลาด้วยใบบักกูดพี่น้องค่ะ กับตะไคร้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็นึ่งเห็ดนำค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ถาดข้างล่างจะเป็นถาดนึ่งเห็ดเด้อค่ะเด้อ แล้วเปิดเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่นึ่งเห็ดพี่น้องค่ะ นึ่งเห็ดใส่ผักแล้วก็ดอกหอมนำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนแจ่วแซ่บๆไปกินนำกันจ้า นึ่งปลาผักพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินข้าวกับนึ่งปลาเนาะค่ะเด้อ นึ่งปลาทับทิมพี่น้องค่ะเนาะ นึ่งใส่เห็ดพี่น้องค่ะ มีเห็ดแล้วก็มีดอกหอมแล้วก็ผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ หรือว่าใบแมงลักพี่น้องค่ะ มากินนำกันจ้า มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ กินกับแจ่วเนาะค่ะเนาะ กับข้าวเหนียวพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียว มาค่ะ มากินนำกันค่ะ ฮ้อนๆเด้อค่ะเด้อ ข้าวมื้อนี้นึ่งใหม่ๆค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเที่ยงเด้อค่ะเด้อ ข้าวเที่ยงแต่ว่านึ่งใหม่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งข้าวใหม่ๆฮ้อนๆเลยค่ะ มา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  จ้ำแจ่ว แซ่บแซ่บพี่น้อง นึ่งเห็ดแซ่บแซ่บค่ะ ปลาทับทิม เนื้อแน่นดีดีค่ะ เนื้อปลาทับทิมแน่นมากเลย ดอกหอมพี่น้องคะ ดอกหอมหวานหวาน พริกป่นเฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อหอมหอม พริกป่นทำเองหอมมากเลยเด้อค่ะเด้อ อือหือ นึ่งเห็ดนึ่งเห็ด นึ่งปลาทับทิมใส่ผักอีตู หนึ่งเปื่อยเปื่อยพี่น้องนี่ มื้อนี้บ่กินผักสดเด้อค่ะเด้อกินผักหนึ่ง ข้าวฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวติดมือ ของหวานคือข้าวโพดมื้อนี้ กินหลังหนึ่งปลาเนาะค่ะเนาะ เนื้อปลาแน่นดีดีค่ะ ปลาทับทิมค่ะ เนื้อปลาแน่นดีมากเลยค่ะ แซ่บ มาจ้ะค่ะเด้อ รู้สึกว่าน้ำหนักลดพี่น้อง เสื้อเป็นหลวมๆทุกตัวเลย นึ่งปลาแซ่บๆค่ะ ดอกหอม หวานดี อือหือ อือหือ ผักกาดขาว เห็ด พริกป่นแซ่บๆพี่น้อง คั่วเอง คั่วเองหอมมากเลยเด้อค่ะเด้อ ไม่มีกลิ่นหืนเลย อันนี้ท้องปลาค่ะ ท้องปลา ดอกเห็ด แซ่บ ดอกหอมค่ะ ดอกหอมแซ่บแซ่บ อันนี้ค่ะ หวานหวานค่ะ โอ้ย แซ่บสุดยอด นึ่งปลาอร่อยมาก เนื้อแน่นสุดยอดเลยค่ะ เนื้อขาวแน่น ครัวติดหน้าบ้าน รถแล่นออกแล่นเข้า หมวกน้ำรถ หนึ่งเห็ดพี่น้อง กับนึ่งปลาเข้ากันดีดี อื้อหือ ทั้งขาวทั้งแน่น คุยแก้วเลยพี่น้อง ทั้งขาวทั้งแน่น ตามด้วยเห็ด และดอกผัก ดอกหอม โอ้ย แซ่บครับ พอแล้วเด้อค่ะเด้อ ข้าวพอแล้วค่ะ กินปลาเล่นเนาะค่ะเนาะ ดูเอา แก้ว เห็ด <coughs> ดอกหอม อุ้ย แก้ว <coughs> ดอกหอม หนึ่งเห็ด นี่จะค้ำพี่น้องค่ะ นี่ แซ่บพี่น้องค่ะเนาะเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ